สวัสดีครับทุกคนทุกท่านด้วยการติดตามรับชมรับฟังกับช่องทางมหาแหม่งนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมหลายคนหลายท่านก็คงจะยังไม่เข้าใจนะครับผมว่าเอ้ยทำไมการทำนาเนี่ยเราต้องมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูง หรือเราลงทุนไปเนี่ยคิดว่าในราคาหรือสถานการณ์ราคาแบบนี้มันจะคุ้มทุนหรือเปล่า นะครับผม ก็มาตอบในเชิงปฏิบัติแล้วกันนะครับผมวันนี้เราทำการ ตั้งใจว่าเราจะหว่านข้าวนะครับผม การหว่านข้าวก็จะทำเหมือนทุกครั้งไปก็คือการตรีการตีเตรียมแปลงนะครับผมเพื่อที่จะให้พื้นดินของเรานั้นอยู่ในสภาพที่มีความสม่ำเสมอ แล้วเวลาจัดการเรื่องน้ำจัดการเรื่องการให้ปุ๋ยให้ธาตุอาหารต่างๆนะครับผมมันก็จะทำได้ง่ายยิ่งขึ้น ถ้าเราไม่ตีเตรียมแปลงหว่านสวนต่อไปเลยเคยมีทำนะครับผมก็ได้ผลผลิตเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจัดการยากนะครับผมวันนี้ทำไมเราต้องลงทุนในเรื่องของ อ่าการตีเตรียมแปลงการ เตรียมระบบน้ำทำร่องน้ำขึ้นลงเข้าออก คือหลายอย่างมากมาย เนาะก็คือ หากว่าเราตั้งใจจะทำอะไรแล้วนะครับผมถ้าเราทำให้ดีเลยทีเดียวมันก็จะอย่างว่าครับผมต้นทุนในเรื่องของการทำอย่างอื่นๆมันก็จะลดน้อยถอยลงไปเราลงทุนครั้งเดียวครับ เราลงทุนครั้งเดียวเรื่องของเตรียมแปลงเนี่ยนะครับผมเราลงทุนในการปรับการตีให้มันแบบสม่ำเสมอตั้งแต่ครั้งแรก เราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาในเรื่องของการเอ่อเอาน้ำออกน้ำเข้าตรงนั้นลุ่มตรงนี้ดอนต้องมาจุกจิกนะครับผมเราปรับทีเดียวจบไปเลยง่ายดีนะครับผม และการให้ปุ๋ยให้น้ำต่างๆมันก็จะง่ายตามไปด้วย นะถามว่าทุกวันนี้ในราคาข้าว ห้าหกพัน เนี่ยอยู่ได้ไหมก็คือถ้าเรื่องของการอยู่ได้มันอยู่ได้ครับเพียงแต่ว่ามันได้หรือมันเศษเหลือน้อยครับ เงินเหล่านี้หรือ อที่เราได้มานะครับผมมันก็เอามาเป็นระบบหมุนนะฮะ เราขายได้ถึงแม้ว่าจะอยู่ตัวหรือเสมอตัวนะครับผมบางเจ้าอาจจะขาดเลยด้วยซ้ำไป นะฮะแต่ก็ยังฝืนทำเนื่องจากว่ามันยิ่งยิ่งเราหยุดไปนะครับผมเงินเหล่านี้ยิ่งไม่หมุนพอไม่หมุนปุ๊บมันสร้างเครดิตให้ตัวเองไม่ได้ สร้างเครดิตในเรื่องของ ปัจจัยการผลิตนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยยาต่างๆยิ่งเราถ้าหยุดไปเลยเงินที่เราได้มาอยู่ในมือนะครับผมมันก็จะถูกใช้ไปโดยโดยปริยาย พอเราจะเริ่มฤดูใหม่เริ่มต้นใหม่มันไม่มีครับผมมันก็สร้างเครดิตใหม่ไม่ได้ นะดังนั้นถึงเป็นส่วนหนึ่งที่มันบังคับให้เราทำไปในตัวเนาะไม่ใช่ว่าเราอยากฝืนทำไม่ใช่ว่าเราอยากขาดทุนนะครับผม นะแต่ว่าเหล่านี้มันเป็นระบบที่เราหมุน นะมันก็เลยต้องบังคับให้เราทำไปในตัวอยู่แล้ว ดังนั้นส่วนนี้ถ้าใครไม่เจอก็จะไม่ไม่ไม่รู้ว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับเนาะ คือมันต้องคนที่เจอเท่านั้นนะครับผมคนที่ประสบปัญหาเท่านั้นถึงจะรู้ปัญหาดีที่สุด เนาะก็เอามาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับผมในสัดส่วนที่พ่อพี่น้องเราทุกคนทุกท่านนะครับผมการทำนาทำไร่เนี่ย มันไม่ใช่ว่าสักแต่จะทำนะครับผมแต่มันต้องทำเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงชีพชนด้วยแล้วก็ทำเพื่อที่จะ ให้ พื้นไร่พื้นนาเราไม่ทิ้งว่างเปล่าด้วยยิ่งถ้าทิ้งว่างเปล่าไปนะครับผมหญ้าเอ่ยวัชพืชเอ่ยขึ้นมาเยอะแยะก็ต้องมาเสียในเรื่องของสารป้องกันกำจัดด้วยมาเสียในเรื่องของการตีการปัดอะไรที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วยซ้ำนะครับผมทั้งนั้นทั้งนี้ วิธีการทำนะครับผมคนทำเองก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับผมว่าเราจะเลือกทำพันธุ์ข้าวอะไร เราจะเลือกวิธีการจัดการแบบไหนเพื่อที่จะให้เหมาะกับพื้นไร่พื้นนาของเรานะครับผมเพื่อที่จะเป็นการลดต้นทุนตรงนั้นไปนะฮะเพราะว่าเราลดต้นทุนตัวอื่นไม่ได้นะครับผมเราไปขอเพิ่มราคาผลผลิตไม่ได้เราก็ต้องลดต้นทุนโดยการ สร้างวิธีการจัดการที่ง่ายรวดเร็วและประหยัดทั้งเวลาและเงินลงทุนที่เรา คิดว่าเรามีอยู่สัดส่วนใดสัดส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับผมวันนี้หยิบยกมาพูดคุยครับผมหยิบยกมาพูดคุยให้ หลายคนหลายท่านนะครับผมรับชมรับฟังว่าสิ่งที่เราต้องมาเสียเวลาลงทุนทำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลงทุนเงินลงทุนแรงก็ตามทีตามแต่นะครับผมเราลงทุนเพื่ออนาคตเพื่อระยะยาวอย่างน้อยๆเงินที่เราได้มานะครับผมก็เป็นระบบหมุนเพื่อที่จะให้สร้างรายได้ให้เราอนาคตในระยะถัดไปยาวๆนะครับผมวันนี้ฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ก็แล้วกัน หากวันหน้ามีคำถามอื่นใดหรือเรื่องไหนนะครับผมจะมาเล่าให้ทุกคนทุกท่านฟังอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มหาแม่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ